คุณลุงเคยเล่าว่าในโลกนี้ไม่มีพระมหากษัตริย์พระองค์ใดจะมีห้องทำงานที่ใหญ่โตเท่าห้องทำงานของพระเจ้าอยู่หัว เพราะทุกตารางนิ้วของแผ่นดินและผืนน้ำที่เรียกว่าประเทศไทย คือห้องทำงานของพระองค์ เป็นที่ที่พระองค์พร้อมจะลงประทับทำงานได้ทุกพื้นที่ตลอดเวลา เพราะงานของพระองค์ก็คือการบำบัดความทุกข์ยากของประชาชนคนไทย ภาพนี้จึงเป็นภาพหนึ่งในใจของคุณลุงและของคนไทยอีกหลายสิบล้านคน